เรื่องที่เกิดขึ้นก็อย่างที่ทราบนะคะ ก็ Club Friday ก็จะเป็นรายการที่เราเปิดโอกาสให้คนฟังของเราได้โทรศัพท์เข้ามา เพื่อเล่าเรื่องนะคะในประเด็นหัวข้อที่เราตั้งไว้ในแต่ละวันศุกร์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วเราก็ได้นำเรื่องราวเหล่านั้นมาตอบกันในรายการ โดยมีพี่ฉอดพี่อ้อยเป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็ อาจจะมีคนฟังของเราที่แสดงความคิดเห็นต่างๆนานากันเข้ามา เพราะฉะนั้น ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราทำงาน Club Friday มา 9 ปีจะเข้าปีที่ 10 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น มีเรื่องราวมากมายในแต่ละวันศุกร์ หลังที่เราตั้งประเด็นออกไป แล้วก็ผู้คนที่ส่งเรื่องกันเข้ามาในรายการในแต่ละศุกร์เนี่ยมันมีจำนวนเยอะมาก ซึ่งเราเปิดโอกาสรับเรื่องเนี่ยมาจาก ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นส่งเข้ามาทางอีเมล หรือโทรศัพท์เข้ามา SMS เข้ามาต่างๆนานาก็ตาม แล้วเราก็จะมีทีมงานที่จะไปคุยเพื่อที่จะเช็คความแน่ใจใด ๆ ก็ตามว่าโอเค คนที่โทรเข้ามาคนนี้ มีเรื่องราวอย่างไร และเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างไร วัตถุประสงค์สำคัญที่สุดของรายการ Club Friday ที่เราได้ ทำรายการตรงนี้กันขึ้นมาก็คือ เรามีความตั้งใจในการที่จะให้เรื่องราวเหล่านั้นที่ส่งเข้ามานั้นเป็น case study case study หมายความว่าถ้ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น พี่ฉอดกับพี่อ้อยจะตอบว่าอย่างไร คนที่โทรศัพท์เข้ามาคุยในรายการจริงๆมีจำนวนไม่เยอะนะคะ ศุกร์หนึ่งก็มีไม่ถึง10สาย แต่คนที่ดูคนที่ฟังอยู่มีจำนวนมากมาย ที่เราคำนึงถึงว่าเขาจะสามารถนำเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตจริงของเขาได้อย่างไร อันนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้มีหลาย ๆ คนที่พยายามตั้งประเด็นว่าจริงหรือไม่จริงหลอกลวงหรืออะไรต่าง ๆ นานาก็ตาม พี่อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโดยขบวนการของการโทรศัพท์เข้ามามันไม่ใช่แค่โทรเข้ามาปุ๊บแล้วได้ออกอากาศ คือเราก็มีขบวนการในการกลั่นกรองพูดคุยอะไรเนี่ยจำนวนหนึ่งแต่ยังไงก็ตามแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เข้ามามันจะต้องถูกตรวจสอบชนิดว่าเป็นความจริง 100% อันเนื่องจากว่า เราไม่ได้บอกว่ามันต้องเป็นความจริง 100% แต่เราสนใจว่ามันเป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์ กับคนฟังคนดูของเราหรือเปล่า อันนั้นคือประเด็นสำคัญที่สุด นี่ออกใช่ไหมคะ แต่ยังไงก็ตามแต่นั้นเนี่ย คนที่ทำงานมาตรงนี้อย่างพี่ฉอดเองจัดรายการวิทยุมาหลายสิบปีมาก หรือคนที่ทำรายการ Club Friday มาเป็น10 ปีเนี่ยเอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราพอจะฟังรู้ค่ะ หลังจากการคุยเช็คอะไรต่างๆ นานาไปเนี่ยว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่จริง หรือเป็นเรื่องที่แค่แต่งมาเพื่อสนุก เพราะเอาเข้าจริง ๆ แล้วพี่ฉอดเองพี่อ้อยเอง หรือทีมงานทุก ๆ คนเองเนี่ยเรามีประเด็นเหล่านี้อยู่ในใจด้วยกันทั้งนั้นว่าจริงหรือไม่จริง เอ๊ะ มีคนมา คือเราคิดอย่างนี้ก่อนที่มันจะเรื่องนี้มันจะถูกออกอากาศมาซะอีก ก่อนที่พวกคุณจะมาคิดว่ามันจริงหรือไม่จริงเนี่ย พวกเราคิดกันมาก่อนแล้ว พวกเราสกรีนกลั่นกรองกันมาก่อนแล้ว แต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่า เวลาที่เรามาเล่าเรื่องแบบนี้กัน สมมติว่าเพื่อนคุณสักคนหนึ่งมานั่งแล้วเล่าบอกว่าเออวันนี้ชีวิตเป็นแบบนี้ เรายังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นมุมมองของคนที่เล่า เวลาเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมันอาจจะมีตัวละครหลายตัวก็จริงแต่คนที่โทรเข้ามานั้นเนี่ยเขาเล่าโดยมุมมองของเขาเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอันเกิดจากว่ามองมุมไหนมันก็จะเป็นของคนที่มองในมุมของตัวเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่านี้แหละค่ะมันถึงได้บอกว่าพอมาถึงมา เรามาจับประเด็นกันว่ามันจริงหรือไม่จริงมันถูกหรือพี่ก็เลยรู้สึกนิดนึงว่า อย่าลืมวัตถุประสงค์หลักของรายการก่อนนะคะแล้วก็ถ้าถามว่ารายการจำเป็นต้องเมคไหมบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าในแต่ละวันศุกร์เนี่ยมันมีเรื่องส่งเข้ามาเยอะมากนะคะแล้วมันได้ออกอากาศจริงๆเนี่ยแค่ไม่ถึง10สายเองเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่เราจะต้องเมค หรือถ้าสมมติบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้มัน มีหลายคนที่พอหลังจากที่ออกอากาศไปมันมีกระแสของความรุนแรงของเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องรุนแรงเหลือเกินมันเป็นเรื่องที่จนถึงวันนี้ก็ยังมีคนเยอะมากที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่เป็นจริงหรอกนะคะ แต่พี่ก็ประเด็นนี้พี่จะงงๆนิดนึงเพราะว่าพี่รู้สึกว่า ถามว่าเรื่องนี้แรงไหมแรงค่ะแต่มันมีเรื่องแรงกว่านี้เกิดขึ้นในสังคมของเราอีกเยอะมากนะคะ เช้าขึ้นมาเราตื่นเช้าขึ้นมาเราเปิดทีวีดูข่าว ช่อง3ข่าวคุณสรยุทธ์อะไรก็จะเจอเหตุการณ์ ที่ เป็นเรื่องราวแบบนี้อยู่เยอะมากพ่อฆ่าลูกพ่อข่มขืนลูกมันมีเรื่องแบบนี้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องราวของคุณแอร์มันประหลาดมหัศจรรย์จนกระทั่งแบบมันเป็นไปไม่ได้จริงในสังคมนี้เลยหรือพี่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นเพียงเคสที่รุนแรงเคสหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
พี่ฉอดคะในกรณีของคุณแอร์เนี่ยค่ะเท่าที่เราก็เป็นจัดรายการมาเป็น10
ค่ะ
ปีนะคะคิดว่าในวิจารณญาณของตัวพี่ฉอดเองมันคือเรื่องจริงค่ะ
ค่ะ คืออย่างที่บอกค่ะคุณแอร์ไม่ได้โทรศัพท์เข้ามาเพื่อวัตถุประสงค์ว่าอยากดังหรืออยากออกอากาศจริงๆแล้วเขาไม่ได้พูดถึงการออกอากาศใดๆเลยเขาส่งเรื่องของเขาเนี่ยเข้ามาทาง Facebook ของพี่อ้อย เพื่อปรึกษาซึ่งอันนี้เป็นงานปกติที่พี่ฉอดกับพี่อ้อยทำอยู่ทุกวันนี้มีน้องจำนวนเยอะมากมีผู้คนจำนวนเยอะมากที่ส่งเรื่องเข้ามาเพื่อไม่ได้หวังออกอากาศเพื่อหวังแค่อยากให้เราเป็นที่พึ่งอยากพูดคุยกับเราหรืออยากให้เราแสดงความคิดเห็นใดๆหรือเสนอแนะใดๆกับชีวิตเขาเพราะฉะนั้นคุณแอร์เขาเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อันนี้เท่านั้นซึ่งมันจะมีอยู่ซึ่งเดี๋ยวพี่จะฝากอันนี้ไว้กับทาง PR ของพี่นะคะถ้าเกิดใครอยากเจาะลึกจริงๆจะเห็นว่าในอันนี้ค่ะมันคุยกันมาตั้งแต่วันที่3เดือนมกราคมที่คุณแอร์เข้ามาแล้วมันก็จะมีการสนทนาโต้ตอบระหว่างคุณแอร์กับพี่อ้อยเนี่ย ทั้งหมดมาน้องก็เล่ามาว่าเรื่องของน้องเป็นยังไงอะไรต่างๆนานานะคะแล้วพี่อ้อยก็ให้คำแนะนำต่างๆเนี่ยอยู่ระยะเวลาหนึ่งจนพี่อ้อยเห็นว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจพี่อ้อยก็เลยมาคุยกับพี่ฉอดและทีมงานว่าเอ้ยเคสเนี้ยน่าสนใจนะเพราะว่าเราติดใจในประเด็นที่คุณแอร์เนี่ยเขาเจอเหตุการณ์ขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่เขาก็ยังไม่ไปทำแท้งเขาไม่ฆ่าตัวตายเขาก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้แล้ววันนี้เขายังสามารถที่ยังยืนอยู่ได้เราติดใจในประเด็นนี้ว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เจออะไรที่หนักหนาอยู่ตอนนี้ว่าเฮ้ย ในที่สุดคนคนนี้เจอขนาดนี้ยังรอดแล้วทำไมพวกเราจะไม่รอดพี่อ้อยก็เลยเอาเรื่องนี้มานำเสนอเราก็เลยคุยกันว่าโอเคก็มีการ โทรไปคุยกับน้องเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆแล้ววันหนึ่งก็คือได้เอาสายของน้องเนี่ยออกอากาศในรายการอันนั้นคือขั้นตอนแรกของการที่เรื่องนี้ได้มีการออกอากาศในรายการ Club Friday ไป ซึ่งหลังจากนั้นมาก็จะมีกระแสอะไรต่างๆนานาเยอะแยะนะคะว่าโอ้โหเรื่องนี้มันแรงจังเลยนู่นนี่ให้ความสนใจมากมาย จนถึงกระทั่งวันที่เราจะทำ The Series ค่ะตอนนั้นเราเลือกเรื่องทำ The Series กันเราก็ยังคิดถึงประเด็นเดิมอยู่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันแรงแต่มันเป็นประโยชน์ เราก็ถึงตัดสินใจเลือกเรื่องนี้มาในนี้ก็จะมีการขออนุญาตที่พี่อ้อยส่งไปขออนุญาตน้องว่าเราขออนุญาตที่จะเอาเรื่องของน้องมาทำเป็นซีรีส์นะ น้องก็ยังส่งกลับมาว่า น้องขอถามพี่อ้อยจริงๆตรงๆว่า จะดีไหม ที่เอาเรื่องของน้องไปทำเพราะน้องเองก็กังวลอยู่ว่ามันก็มี feedback เข้ามาทั้งทางบวกและทางลบ น้องยังกังวลอยู่ว่าตัวเองเอาเรื่องของแม่มาพูดแบบนี้แล้วก็มีคนรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเอาเรื่องแม่มาประจานกันคือมันมีคือจะบอกว่าอะไรคะที่เมื่อกี้ถามว่าพี่ฉอดเชื่อไหมมันเป็นเรื่องจริง ถ้าพี่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอะไรอีกหลายอย่างมากมันไม่ได้เป็นคือทุกวันนี้มันพูดกันเสมือนหนึ่งว่าแบบอยู่ๆพี่ฉอดกับพี่อ้อยก็หยิบเรื่องนี้มาออกอากาศเลยหรือว่าเอามาทำซีรีส์เลยเพราะว่าอยากดังหรือเมคขึ้นมาหรืออะไรแต่ว่าทุกอย่างมันมีขั้นตอนหมดนะคะพี่ถึงได้บอกว่าคุณแอร์มีตัวตนจริงๆเพราะเราก็คุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งถึงขั้นตอนของเรื่องของที่มันเป็นประเด็นเรื่อง การเปิด Facebook มีรูป ของคุณแอร์อีกคนนึงหรือการโอนสตังอะไรต่างๆนานาก็ตามแล้วที่คุณแอร์คุยพี่ไม่แน่ใจว่าเราได้ฟังคลิปกันหรือเปล่านะคะในคลิปก็จะมีการอ้างถึงพี่ฉอดพี่อ้อยต่างๆนานาเนี่ย ซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันตอบได้หมดในมุมที่ว่า คือหลังจากที่คนที่เป็นเจ้าของเรื่องไม่ใช่เฉพาะคุณแอร์นะคะนี่เป็นกรณีปกติที่เราทำงานกันอยู่โดยปกติเลยเนี่ยได้คุยออกอากาศในรายการแล้วก็ดีหรือได้นำเรื่องของเขามาทำซีรีส์แล้วก็ดีเนี่ย เรายังมีโอกาสได้ติดต่อกับเจ้าตัวเขาอยู่โดยที่ไม่ว่าเขาจะมีอะไรเขาก็ยังโทรมาหาพี่ฉอดพี่อ้อยหรือโทรมาหาทีมงานอยู่มาอัปเดตบ้างว่าเอ้ยชีวิตเขาไปถึงไหนแล้วเรื่องราวที่คุยกันวันนั้นตอนนี้มันเป็นยังไงมาขอปรึกษาพี่อ้อยบ้างมานู่นนี่คือมันเป็นเรื่องปกติที่เรายังคุยกันอยู่ เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันค่ะน้องแอร์เนี่ยวันหนึ่งเขาก็มาปรึกษาพี่อ้อยว่าหนูอยากเปิด หน้าเพจของตัวเองซึ่งพี่อ้อยก็ยังตึกบอกน้องว่าเอ้ยน้องจะดีเหรอเพราะน้องบอกว่าน้องอยากอยู่เงียบๆไม่อยากยุ่งกับใครแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวคุณแม่จะตามมาเจอด้วย น้องเขาก็บอกว่า เขาได้รับกระแสของแบบคนที่เข้ามาให้กำลังใจเยอะมากเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะได้สัมผัสกับไอ้กำลังใจนั้นด้วยตัวเขาเอง พี่อ้อยก็ยังเตือนว่า อันนี้แล้วแต่น้องนะคะเพราะว่ากระแสที่เข้ามามันมีทั้งบวกและลบนะมันคงจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยให้กำลังใจและไม่ให้กำลังใจคนเข้ามาด่าก็มีถ้าน้องไม่แข็งแรงพอเนี่ย พี่อ้อยไม่เห็นด้วยนะว่าจะมีเปิดอันนี้ออกมา น้องก็บอกว่าอ๋อเหรอคะงั้นหนูไม่เปิดดีกว่าหนูไปปิดดีกว่า นั่นแหละคือสิ่งที่เรารู้นี่ออกไหมคะคือขั้นตอนของเรามันมีเราทำได้แค่นั้นคือคุยกับเขาได้แค่นั้น เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยการที่มันจะ มีคนออกมาแล้วบอกว่าน้องไปเอา รูปของคนชื่อแอร์อีกคนนึงแล้วมาเป็นหน้าเพจของตัวเองจนกระทั่งมาถึงเรื่องว่าเฮ้ยตกลงคุณแอร์มีจริงหรือเปล่าต่างๆนานาเนี่ย ถ้าส่วนตัวพี่นะคะถ้าพี่เดาพี่พยายามจะจิ๊กซอว์ต่อเรื่องในพี่เดาว่าน้องเองอาจจะไม่อยากเอาหน้าตัวเองออกไปก็เลยไปคว้าเอารูปของใครมาอันนี้พี่เดาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ากรณีแบบนี้คือพี่ไม่ได้เป็นคนเล่นไอ้พวก Facebook อะไรแบบนี้แต่พี่อะ โดนตลอดเวลาคือพี่ฉอดพี่อ้อยเนี่ยเจอหน้าเพจแบบว่าปลอม ตลอดเวลามีขนาดคนไปตอบปัญหาเป็นพี่ฉอดพี่อ้อยเองก็ มีไปจัดงานมีทุกอย่างสารพัดซึ่งเราก็ต้องแจ้งให้ฝ่ายไอทีของเราเนี่ยไปไล่ปิด นี่หรอไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เดาว่าน่าจะเป็นน้องคงอาจจะคิด แบบนี้หรือคิดน้อยไปแบบนี้กรณีแบบนี้นะคะอันนี้ไม่ยืนยันนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ตอนที่น้องที่ชื่อคุณแอร์ที่เป็นเจ้าของรูปอะค่ะที่ลุกขึ้นมา พูดแล้วก็รู้สึกจะมีการโทรศัพท์ไปคุยกันระหว่างคุณแอร์ ตัวจริงกับคุณแอร์เจ้าของรูปด้วยเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นนอกเหนือไปจากการควบคุมของพวกพี่แล้วล่ะเพราะว่าพี่ก็เลยไม่รู้ว่าต่อจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวมันจะเขาคุยกันแล้วมันจะยังไงต่อไปเพราะว่าน้องแอร์ที่เป็นเจ้าของรูปเนี่ยพยายามจะเรียกร้องให้รายการรับผิดชอบบอกว่า Club Friday หรือ Green Wave ต้องรับผิดชอบไม่งั้นหนูจะฟ้อง ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจพี่ก็ไปเช็คทางกฎหมายอะไรต่างๆก็บอกว่าจริงๆแล้วการเปิดหน้า Facebook ใดๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะมันเป็นของส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คงไม่สามารถจะตามไปรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นได้นี่ออกไหมคะเพราะมันเป็นคนละเรื่องกันนะกับสิ่งที่พี่เอามาออกอากาศในรายการแต่ตอนนี้มันดันมีคนเอาจับไปรวมเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็เลยแบบ กล่าวโทษกันชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยอันนี้เป็นกรณีหนึ่งสำหรับเรื่องของการเอารูปไปใช้ มันมีอีกกรณีหนึ่งนะคะคือกรณีที่มีน้องผู้ชายคนหนึ่งมีตัวละครเยอะมากขอโทษนะลูกเรื่องมันยาวหน่อย <laughs> นี่พี่ย่อแล้วนะจริงๆมันมีตัวละครเยอะมากที่พี่งงคือสังคมโซเชียลเป็นสังคมที่พี่ไม่ค่อยเข้าใจพี่จะงงอยู่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่พอจะจับประเด็นได้ค่ะคือมีน้องผู้ชายคนหนึ่ง เขามาบอกว่า ได้โอนเงินให้กับน้องแอร์เนี่ยจำนวนเงิน 6,000 บาทนะคะแล้วมันก็มีคลิปเสียงที่เขาคุยกันอะไรต่างๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ทางเรารู้ ที่เฉพาะที่พวกเรารู้ก็คือว่าหลังจากที่เรื่องราวของน้องแอร์ออกอากาศไปแล้วเนี่ยมันมีคนเยอะมากค่ะที่เข้ามาแล้วก็ อยากจะมาขอที่อยู่อยากจะขอติดต่ออยากจะขอช่วยเหลืออยากจะขออะไรต่างๆนานาแต่โดยมารยาทแล้วทาง Green Wave ไม่เคยให้เบอร์โทรศัพท์หรือการติดต่อใดๆกับใครอันนี้ถือเป็นมารยาทของรายการนะคะ ทีนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราก็ได้เห็นน้องผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาแล้วแบบอยากติดต่อกับน้องแอร์เนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ให้อะไรไปแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วพี่ไม่แน่ใจว่าโดยวิธีไหนน้องผู้ชายคนนี้ก็ได้ไปคุยกับน้องแอร์แล้วก็คงมีการพูดคุยกันอะไรต่างๆนานาเพราะว่าเรามารู้เรื่องหลังจากนั้นก็คือน้องแอร์อีกนั่นแหละ ที่เข้ามาคุยกับพี่อ้อยนะคะแล้วก็บอกพี่อ้อยว่าพี่อ้อยคะมันมีผู้ชายคนนึงค่ะที่หนูมีโอกาสได้คุยกับเขาเขาดีมากเลยคือเขาแบบเหมือนกับเขาเข้ามาแบบช่วยอยากช่วยอยากดูแลทุกสิ่งอย่างเนี่ยหนูคุยกับเขาดีมากๆเลยแล้วตอนนี้พอดีหนูมีปัญหาเรื่องสตังค์เขาก็โอนสตังค์มาให้หนูยืมเนี่ย 6,000 บาทนะคะซึ่ง พี่อ้อยก็ดุไปตามภาษาผู้ใหญ่ปกติพี่อ้อยก็บอกเฮ้ยอย่าไปทำอย่างนี้นะคะหนูจะไปเอาสตังค์ของเขามาง่ายๆได้ยังไงถ้าเขาไม่หวังอะไรกับหนูเนี่ยเขาจะมาเอาตังค์มาให้เหรอเราไม่ควรไปรับสตังค์จากใคร น้องก็บอกว่าอ๋อเหรอคะโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูทำงานได้เนี่ยหนูจะเอาเงินไปใช้เขานี่คือสิ่งที่เรารับรู้คือตรงนี้เนี่ยหรอไหมคะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่มัน มีน้องผู้ชายออกมาปรากฏตัวว่าน้องแอร์เนี่ยไปเอาตังค์ของเขา เรื่องที่เรารับรู้เนี่ยคือแบบนี้ แต่ก็เช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าใดๆที่น้องแอร์จะไปคุยกับใครต่อหรือไป จะเรียกว่าพูดคุยกันจนถึงขั้นแบบว่ามีการคุยกันแล้วเห็นใจกันขอยืมเงินกันใดๆเนี่ยมันก็เหลือวิสัยที่รายการอย่างพวกพี่จะไปรับผิดชอบได้เนี่ยหรอไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเอามารวมกันหมดไงคะมันเอาทุกเรื่องมารวมกันหมดเลยพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบมันอาจจะไม่ใช่เรื่องถูกต้องที่เราจับเรื่องทุกเรื่องมารวมกันแล้วสรุปว่า Club Friday เป็นคนผิดหรือ Green Wave เป็นคนผิด
จนถึงล่าสุดพี่ฉอดได้คุยกับแอร์ตัวจริงอีกทีไหมคะว่าเรื่องมันมีผลกระทบมาถึงอย่างแอร์
ค่ะคือพี่ฉอดเองอาจจะเป็นคนที่ได้คุยอะไรกับใครเนี่ยน้อยมากเพราะว่าพี่จะมีภาระหน้าที่อย่างอื่นส่วนใหญ่จะเป็นทางพี่อ้อยกับทางทีมงานนะคะในขั้นแรกที่เราคุยกันตอนแรกเนี่ยเหมือนน้องปฏิเสธว่าน้องไม่ได้ทำ ตอนที่เขาคุยกันที่โทรศัพท์กับคุณแอร์ตัวที่เจ้าของรูปอะค่ะก็เห็นเหมือนน้องปฏิเสธเหมือนกันว่าไม่ได้เอาไม่ได้เปิดหน้า Facebook ไม่ได้เอารูปไปแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับน้องก็มาโพสต์ข้อความอันนี้พี่ฟังจากเขาเล่ามานะคะว่ายอมรับว่าได้ทำไปจริงๆและขอโทษเนี่ยออกไหมคะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยพี่เดาเอาเองว่ามันน่าจะเป็นความรู้สึกประมาณนี้ที่น้องเขาทำทีนี้ในที่สุดแล้วอะค่ะพี่อยากจะบอกว่า ในบรรดาปัญหาอะไรต่างๆนานาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย พี่อยากจะยืนยันในเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ของ Club Friday ก่อนนะคะเพราะเราทำงานตรงนี้มา10 ปีเนาะไม่เคย มีกรณีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะแล้วหลังจากที่มันเกิดเรื่องราวต่างๆนานาเนี่ยพี่ก็ เข้าไปเช็คกันลองไปสรุปประเมินผลกันดูซึ่งจริงๆแล้วเราทำตลอดอยู่แล้วอะค่ะเรื่องราวที่เราเอามาหยิบมาทำเป็นซีรีส์ก็ดีหรือออกอากาศในรายการก็ดีเนี่ย มันมีผู้คนเยอะมากอันนี้คือแค่ตัวอย่างบางส่วนนะคะที่เข้ามาในทางIG Facebook อะไร Twitter ต่างๆนานาของพวกเราทุกคนที่เกี่ยวข้องอยู่พี่ฉอดพี่อ้อยต่างๆนานาเนี่ยมีคนจำนวนเยอะมากที่ได้ประโยชน์ กับเรื่องราวที่ออกอากาศไป นะคะหลายคนบอกว่ากำลังคิดจะทำอะไรไม่ดีแล้วก็พอดูแล้วก็รู้ว่าถ้าทำไม่ดีมันต้องได้รับไม่ดีเขาก็หยุดหรือบางคนก็รู้สึกว่าชีวิตแย่มากจะไม่รอดก็รอดเพราะการได้ดู Club Friday หรือว่าได้ดูซีรีส์ของเราเพราะฉะนั้นพี่ยังยืนยันอยู่ว่าเจตนารมณ์ของเราทุกอย่างทุกประการยังเหมือนเดิมนะคะพี่ว่าทุกอย่างดูที่เจตนาในที่สุดแล้วเนี่ยพี่ว่าผลที่รับกลับมามันก็ยังเป็นสิ่งที่เรายังรู้สึกดีกับมันอยู่เพียงแต่ว่า ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาพี่ว่ามันเป็นปัญหาที่บุคคลมันไม่ได้เป็นปัญหาที่รายการหรือไม่ได้เป็นปัญหาที่ความตั้งใจของรายการหรือการที่รายการเมคหรือสร้างเรื่องใดๆนะคะเพราะฉะนั้นจริงแล้ววันนี้เมื่อกี้เหมือนอย่างที่พี่ประกาศในรายการเนี่ยนะคะพี่บอกไปเลยว่าถ้าวันนี้มันมีคือมันจะมีคนหลายๆคือณวันนี้สิ่งที่ feedback ที่เข้ามาที่พี่อะค่ะ ถ้าเป็นคนที่รู้จัก Club Friday คนที่ฟังรายการอยู่คนที่เป็นแฟนรายการคนที่ดูซีรีส์ของเราอยู่เนี่ยไม่มีใครถามเรื่องนี้สักคน ไม่มีใครตั้งประเด็นเลยว่าจริงหรือไม่จริงเพราะทุกคนรู้ว่าเราทำงานกันอย่างไรแต่คนที่พูดกันอยู่ณวันนี้มักจะเป็นคนที่ไม่รู้จัก Club Friday เป็นคนประเภทอยู่ในโซเชียลแล้วก็เข้ามาด่าๆแล้วก็ไปแล้วก็พูดอะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราโดนกระแสจากตรงนั้นอยู่ พี่ก็เลยอยากจะบอกว่า ไม่ต้องไปสืบที่ไหนมันจะมีนักสืบนู่นนี่อะไรเต็มไปหมดนะคะแล้วพอเวลาคำว่าสืบที่ว่าคือก็ไปจับเอาตรงนู้นมาเอาตรงนี้มาแล้วมาผูกเป็นเรื่องคิดไปว่ามันควรเป็นอย่างนี้มันควรเป็นอย่างนั้นซึ่งหลายๆอย่างที่เราอ่านแล้วเราก็ขำกันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเลยมีขนาดว่าแบบบอกว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นตรงนี้แปลว่าเราต้องไปเอาเรื่องนั้นมาแน่ๆอะไรเงี้ยคือทุกอย่างตั้งประเด็นเอาเองหมด พี่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครอยากสืบเรื่อง Club Friday จริงๆไม่ต้องไปสืบที่ไหนค่ะพี่เชิญเลยนะคะน้องๆสื่อมวลชนก็ได้มานั่งอยู่กับพี่ในการจัดรายการของพี่ทุกวันศุกร์เนี่ยนะมานั่งกันสักแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็รู้ว่าพวกเราทำงานกันอย่างไรเดี๋ยวก็รู้ว่าเคสที่เข้ามามันมีมากมายขนาดไหนยังไงเดี๋ยวก็รู้ว่ามันมีเคสที่รุนแรงกว่านี้ขนาดไหนยังไงไม่ต้องไปสืบที่ไหนมาสืบกับพวกพี่นี่แหละพี่จะเปิดกว้างให้มาสืบเต็มที่นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งถ้าแม้ว่าวันนี้สำหรับน้องแอร์ที่เป็นเจ้าของรูปก็ดีนะคะหรือใครก็ตามที่ มีปัญหาอะไรจากผลพวงของเรื่องราวเหล่านี้นะคะพี่คงไม่สามารถไปรับผิดชอบได้ในเชิงของกฎหมายหรือใดๆก็ตามเพราะว่าเราไม่เกี่ยวเราไม่สามารถจะก้าวไปตรงนั้นได้แต่พี่ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะคะพี่ยินดีช่วยเหลือถ้าน้องมีอะไรพี่ช่วยเช่นคือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้พอมันเปิดเพจมาปุ๊บแล้วมีหน้าน้องแล้วน้องเดือดร้อนน้องอยากให้พี่ช่วยอะไรอยากให้พี่ออกอากาศในรายการให้อยากจะให้ประกาศให้ว่าน้องคนนี้ไม่เกี่ยวหรืออะไรก็ได้ พี่ยินดีช่วยเต็มที่นะคะแต่คงไม่ใช่กันที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาฟ้องพี่หรือจะมาเรียกค่าเสียหายอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้เป็นคนรู้เห็นในการเปิดเพจเหล่านั้นใดๆแต่พี่ยินดีให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดไม่ต้องถามเลยนะพูดเองหมดเลย อยากพูดอัดอั้นมากเจอ <laughs> อัดอั้นมากคืออยากจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะคืออยากจะบอกว่า ในแง่ของความตั้งใจดีของพวกเราที่ทำงาน Club Friday กันอยู่อะค่ะทุกวันนี้เนี่ยเรา ถ้าโดยส่วนตัวพี่แล้วพี่รู้สึกว่า วันนี้สังคมของเราป่วยเยอะนะคะ เรามีคนป่วยจิตกันเยอะแยะมากมายเนอะทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยกับพี่ใช่ไหมคะมันมีคนป่วยจิตที่ออกมาในรูปแบบต่างๆนานาเนี่ยมากมายอย่างกรีนคอนเสิร์ตคราวนี้นะคะเราจะให้เงินกับศูนย์มูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กซึ่งพอเราไปคุยกับเขาเนี่ยเราจะพบว่ามันมีคนป่วยจิตในสังคมเยอะมากที่ออกมาในรูปแบบของการทำร้ายคนอื่นแบบที่ ที่บางทีมันไม่ใช่ว่าคือถ้าเขาเป็นคนวิกลจริตหรือเป็นคนบ้าลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะรู้แต่มันเป็นคนที่เราเห็นหน้ากันอยู่แบบนี้ค่ะแล้วด้วยความที่มีจิตใจที่มันป่วยแล้วบางทีเราก็อาจจะทำร้ายคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวหรือคนที่อยู่รอบๆข้างก็ไม่รู้มันมีคนแบบนี้อยู่เยอะนะคะและ ถ้า Club Friday มันจะเป็นรายการวิทยุเล็กๆสักรายการหนึ่งที่มันมีความตั้งใจในการที่จะเปิดโอกาสให้คนที่เขามีความทุกข์ มีปัญหาหรือมี อะไรก็ตามแต่ที่เขาอยากได้ที่พึ่งได้มาพูดมาคุยได้มา แสดงเรื่องราวของเขาเพื่อที่จะให้พวกเราได้เป็นผู้รับฟังหรือว่าพี่ฉอดพี่อ้อยอาจจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆในการที่เสนอแนะคือเราสองคนคงไม่ใช่คนเก่งที่จะไปตอบปัญหาอะไรทุกเรื่องเราพูดอยู่เสมอแต่ถ้าแม้ว่าเราสามารถที่จะให้กำลังใจหรือชี้แนะแนวทางอะไรได้บ้างและเป็นประโยชน์ได้บ้างอย่างที่พี่บอกค่ะคนที่โทรศัพท์เข้ามาใน Club Friday ในสัปดาห์หนึ่งที่ได้ออกอากาศมีไม่กี่คน แต่คนฟังมีมากมายมหาศาลถ้าแม้ว่ารายการ Club Friday มันจะช่วย จิตใจดูแลจิตใจของคนในสังคมนี้ให้ดีขึ้นได้บ้างเนี่ย นั่นคือวัตถุประสงค์หลักของรายการที่เราทำกันอยู่นะคะไม่ใช่ความอยากดังไม่ใช่อยากจะเอาประเด็นให้มันรุนแรงไม่ใช่อยากจะ ประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจใดทั้งสิ้นส่วนตัวพี่ฉอดเองวันนี้พี่คงไม่ต้องมาหาความดังกับการจัดรายการวิทยุอีกแล้วพี่มีภาระหน้าที่ใหญ่ๆอีกเยอะมากแต่ทุกวันศุกร์ทำไมพี่ถึงได้ทิ้งทุกอย่างเพื่อมานั่งจัดรายการ เพราะพี่รู้สึกว่าการทำรายการ Club Friday มันมีโอกาสได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้วพี่มีความสุขทุกครั้งที่จัดรายการ Club Friday พี่ก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนที่ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้จัก Club Friday เลยไม่รู้เลยแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นด่าทอต่างๆนานาบอกว่ารายการนี้มันงี่เง่ามันดราม่ามันสักแต่ว่ามาโกหกกันมาร้องไห้กัน ค่ะถ้าเรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับชีวิตใครเราจะไม่รู้นี่ออกไหมคะวันหนึ่งบ้างถ้ามันเกิดกับชีวิตเราเราจะรู้ว่าบางทีเราก็ต้องการที่พึ่งเราก็อยากได้คนรับฟังเราก็อยากได้คำแนะนำนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทว่าฉันไม่เจอหรอกเพราะฉะนั้นรายการแบบนี้งี่เง่าหรือดราม่า ในวันที่คุณแอร์ก็ตามหรือใครก็ตามโทรศัพท์เข้ามาในรายการ Club Friday เขาร้องไห้หลายๆคนคงได้ฟังอยู่นะคะ จะดราม่าไม่ดราม่าไม่รู้แต่พี่ฉอดกับพี่อ้อยรู้แค่เพียงว่าเขาเป็นทุกข์เขามีความทุกข์และเขาต้องการที่พึ่งจะให้พี่ฉอดกับพี่อ้อยมานั่งแบบว่าจริงหรือเปล่าคะเรื่องของน้องจริงหรือเปล่าเป็นก็ มันไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่เรื่องของพวกเราหรือเปล่าเราเพียงแค่ดูแลจิตใจของเขาและเราหวังว่าการที่เราดูแลจิตใจเขามันทำให้คนอื่นที่ฟังอยู่นั้นได้รับประโยชน์ไปด้วยแค่นั้นเองจริงๆสำหรับ Club Friday นะคะพี่อยากขอให้ทุกคนช่วยเข้าใจในสิ่งที่เราทำอยู่ก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันไปเพราะว่า พี่เข้าไปอ่านเหมือนกันคือปกติพี่เป็นคนไม่รับข่าวสารอะไรพวกนี้แต่ครั้งนี้ก็เข้าไปอ่านดูแล้วก็รู้สึกแบบเนอะสังคมวันนี้เดี๋ยวจะไม่มีคนอยากทำดี ถ้าเกิดทำความดีแล้วโดนคนว่าแบบนี้เนี่ยอีกหน่อยเราจะไม่อยากทำความดีกันนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ Club Friday ยังเดินหน้าต่อไปไหม
ท้อไหมคะพี่
เดือนหน้าค่ะพี่ไม่หยุดเพียงเพราะว่าเรื่องอย่างนี้หรอกเพราะว่ายังไงก็ตามแต่10 ปีแล้วที่จะ10 ปี9 ปีกว่าจะ10 ปีแล้วที่เราทำงานแบบนี้มาแล้วเราก็คิดว่าเราได้ทำประโยชน์คือทุกวันนี้กระแส feedback ต่างๆที่มันเข้ามาค่ะ มันมีแต่สิ่งดีๆที่เราได้แลกเปลี่ยนกันพี่ฉอดกับพี่อ้อยตอนนี้คือเดินไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนที่แบบมองเห็นว่าแบบเฮ้ยเราช่วยเขาได้ซึ่งพี่มีความสุขกับการทำงานนี้แล้วเราคงไม่หยุด
สายต่อไปสกรีนมากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะเราทำงานปกติพี่ว่าเราทำเต็มที่อยู่แล้วอย่างที่บอกบางทีมันไม่สามารถจริงๆที่เราจะไปตรวจจับเช็คอะไรแบบถึงขนาดนั้นได้แต่เรื่องของเขาเป็นประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่าหัวใจของมันอยู่ตรงนี้นะคะ
พี่ฉอดต้องนัดเจอตัวไหมคะหลังจากเกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ณตอนนี้ค่ะพี่สั่งให้หยุดทุกอย่างในการคุยกันในแบบผ่านโซเชียลหรือผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะถ้าจะมีการคุยกันต่อไปจากนี้ขอคุยเป็นตัวเป็นๆละถ้าน้องแอร์ตัวจริงอยากคุยกับพวกพี่ก็มาเดินมาคุยกันจะให้พี่ช่วยอะไรถ้าน้องแอร์ที่เป็นเจ้าของรูปอยากให้พี่ช่วยอะไรเดินมากันเดี๋ยวพี่ช่วยในทุกสิ่งที่พี่ช่วยได้ค่ะ
อย่างน้องแอร์นะคะได้เจอตัวเป็นๆหรือยังคะ
น้องแอร์ที่เป็นเจ้าของเรื่องจริงๆตัวพี่ยังไม่ได้เจอค่ะพี่ยังไม่ได้เจอเขาค่ะ
เจ้าของใช่ค่ะ แต่พี่ฉอดอยากจะเจอหรือว่าอยากจะคุยกับเขาไหมคะ
คือจริงๆณตอนนี้เนี่ยพี่อาจจะมองคนละมุมกับคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วมองมั้งคะพี่มองน้องแอร์ว่าน้องแอร์ก็เป็นเคสหนึ่งค่ะพี่ไม่ได้รู้สึกว่าเคสนี้มันประหลาดมหัศจรรย์หรืออะไรเพียงแต่ว่า มันเป็นเคสหนึ่งที่รุนแรงไหมรุนแรงแต่มันยังมีเคสที่รุนแรงกว่านี้อีกเยอะเพราะฉะนั้นในมุมของพวกคือพี่ฉอดกับพี่อ้อยตัวนี้เหมือนเป็นหมอเนี่ยหรอไหมคะมันมีคนไข้เยอะมากงั้นเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหเคสนี้มันมหัศจรรย์เราเจอคนป่วยมากมายมันใครก็ตามที่อยากเจอพี่อยากเดินมาคุยกับพี่อยากมาปรึกษาในเวลาที่พี่มีอยู่เนี่ยพี่ยินดีอยู่แล้วค่ะพี่พร้อมค่ะ
อยากเป็นกระแสสังคมน้องแอร์ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
พี่เดาว่าน้องคงแย่เพราะว่าล่าสุดก็มีแต่อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะคะอาจจะมีคนบอกว่าน้องแย่อยู่มันน้องคิดมากน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พี่ยังไม่ได้คุยกับเขาต่อ คือไม่รู้นะคืออย่าหาว่าพี่เข้าข้างหรืออะไรนะเพราะก็มีคนบอกเหมือนกันว่าทำไมพี่ถึงปกป้องคนผิดคือเรื่องผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดถ้าน้องเขาผิดเราก็ต้องว่าไปตามนั้นแต่พี่ว่าน้องก็เป็นเด็กที่จิตใจ ไม่มั่นคงคนหนึ่งอะค่ะคือก็ต้องเห็นใจเขาถ้าเขาได้เจอเรื่องราวเหล่านั้นมาแล้วมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันก็คงหนักหนาอยู่สำหรับเขาเหมือนกันอ๋ออีกกรณีนึงลืมไปเลยเรื่องคุณแม่
ค่ะ
ใช่ไหมคุณแม่โทรมา คือจบแล้วทุกอย่างจบสิ้นแบบออกอากาศรายการไปเรียบร้อยต่างๆนานาค่ะวันหนึ่งก็มี โทรศัพท์เข้ามาที่ทางทีมงานของเราค่ะบอกว่าเป็นคุณแม่ของน้องแอร์โทรมาแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์คุณแอร์ นะคะคุณแม่บอกว่าตั้งแต่ที่น้องออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็น้องก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย คุณแม่เป็นห่วงแล้วก็อยากเจอลูกก็เลยโทรมาขอเบอร์โทรศัพท์จากทางทีมงานซึ่งทางทีมงานเราไม่สามารถจะให้ได้ด้วยมารยาทถ้าน้องไม่อนุญาตเราไม่สามารถจะให้ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือเป็นใคร ก็เลย คุณแม่ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับทางพี่อ้อยทางคุยกับหลายๆคนนะคะแล้วเราก็เลยสรุปกันว่าเอางี้กันแล้วกัน เราไม่สามารถจะให้ที่ติดต่อกับน้องแอร์ได้แต่ถ้าคุณแม่อยากจะพูดกับน้องแอร์จริงๆก็ให้พูดผ่านรายการกันแล้วกัน เพราะน้องแอร์เนี่ยเขาฟังอยู่ วันนั้นมันถึงได้เกิดเหตุการณ์ที่คุณแม่เนี่ยคุณแม่ไม่ได้โทรเข้ามาเพื่ออยากจะออกอากาศแต่เราเป็นคนหาทางออกว่าเอาไหมก็โทรก็แล้วกันให้น้องแอร์ฟังคุณแม่อยากพูดอะไรกับน้องแอร์ก็พูดแล้วกัน ผ่านทางรายการแล้วถ้าน้องแอร์อยากเจอคุณแม่ก็เดี๋ยวคงไปเจอกันเอง เนี่ยออกไหมคะซึ่งอันเนี้ยค่ะก็เป็นตอนจบที่ทุกคนก็เลยตีความไปใหญ่โตหาว่าแบบพวกเราไป make เรื่องกันมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้จะ make ทำไมจริงๆนะหรือน้องแอร์ถ้าน้องแอร์ไม่มีตัวตนจริงๆแล้วน้องแอร์ต้องไป make ถึงแม่เนี่ยคงลำบากอยู่แต่ถามว่าถ้าถามว่าแล้วพี่รู้ได้ไงว่าเป็นแม่จริงๆเราก็มีการตรวจสอบค่ะเพราะว่าคุณแม่บอกว่าให้บอกกับน้องแอร์ว่าคุณแม่ยังใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมเราก็ถามคุณแม่ว่าเบอร์โทรศัพท์คุณแม่คือเบอร์อะไร แล้วเราก็ไปถามน้องแอร์ว่าน้องเบอร์โทรศัพท์น้องเบอร์อะไรอะไรเงี้ยคือมันมีการ cross check แบบนี้คือเราก็สงสัยค่ะไม่ใช่พี่อย่างที่พี่บอกเลยว่าไม่ต้องรอให้ทุกคนสงสัยหรอกพวกเราสงสัยกันก่อนแล้วนะคะเราสงสัยก่อนเราตรวจสอบมาก่อนแล้วเพียงแต่ว่าพอเรารู้สึกว่า มันเป็นเรื่องจริงมากเนี่ยแล้วการออกอากาศของคุณแม่ถามว่าทำให้ใครเดือดร้อนเสียหายไหมมันไม่มีเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจให้ออกอากาศไปก็มีคนโยงประเด็นอีกค่ะว่าโหทำไมมาพอดีวันแม่เป๊ะเลยพี่จะรู้ไหมล่ะคือเรื่องเราเพิ่งออกอากาศจบลงไปแล้วคุณแม่ก็โทรเข้ามาเพราะคุณแม่ได้ดูหลังจากการออกอากาศมันก็ เป็นวันแม่หรือเดือนแม่หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยไหมคะคือพอคนตั้งใจจับประเด็นจะจับผิดเนี่ยมันก็ผิดไปซะทุกอย่างพอเราจะจับผิดมันก็เลยจับประเด็นผิดไปหมด อันนี้เท่าที่พี่เจอค่ะเรื่องคุณแม่ก็เท่านี้เองแล้วตอนนี้คุณแม่ถ้าถามว่าคุณแม่สร้างตัวเองขึ้นมาเพื่อคุณแม่ก็ไม่ได้ดังอะไรเพราะคุณแม่ต้องโทรมาพูดในสิ่งที่ตัวเอง ทำในสิ่งที่ไม่ดีพี่ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่จะอยากออกมาพูดแบบนี้เพื่ออะไรแต่เพราะคุณแม่เขาอยากจะแสดงความสำนึกผิดกับลูกและอยากให้ลูกกลับมา เราก็แค่เป็นสื่อกลางให้เท่านั้นเองนะคะ เคลียร์ไหม
เนาะ
มีอะไรที่ข้องใจกับพี่เอกเราถามให้หมดจริงๆ
กับคุณแอร์เจ้าของรูปได้มีการคุยกันบ้างไหมครับเห็นว่าเขาจะพยายามติดต่อทางเรา
เขาคุยกับพี่อ้อยค่ะผ่านทางหน้าไอ้นี่เหมือนกันพี่อ้อยก็เข้าไปบอกน้องว่าตอนนี้พี่อ้อยก็งงไปหมดแล้วนะเพราะว่ามันมีอะไรเยอะแยะวุ่นวายไปหมดอะไรเงี้ยขอให้น้องแบบอย่าพึ่งอะไรกับใครเลยอะไรเงี้ยตอนนี้พี่ก็บอกพี่อ้อยไปแล้วว่าเดี๋ยวถ้าน้องสนใจให้น้องติดต่อเอาตัวเป็นๆมาเจอพวกพี่แล้วกันใช่เพราะตอนนี้พี่ไม่รับติดต่อทางโซเชียลและทางโทรศัพท์แล้วเพราะว่ามันหลายประเด็นเหลือเกินมันงงค่ะ
มีท้อไหมคะพี่ฉอด
ไม่หรอกค่ะคือพี่อ้อยแหละมีจิตตกพี่อ้อยเขาจะเป็นคนจิตแบบไอ้นั่นกับพี่จะรู้สึกว่าแบบเนอะแบบบางทีมันเป็นเรื่องของเจตนาแหละพี่ว่านะคะแล้วก็อันนึงไม่ได้ท้อแต่ออกแนวรำคาญมากกว่า <laughs> กับคนที่บางทีไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆบางทีพี่เชื่อว่าคนที่มาแสดงความคิดเห็นต่างไม่รู้จัก Club Friday เลยด้วยซ้ำ ไม่เคยฟังไม่รู้จักว่าเราทำงานอะไรอยู่ก็เลยมันก็เลยตั้งประเด็นพูดไปได้ถ้าคนที่เรารู้จัก Club Friday เองจริงๆไม่มีใครเขาตั้งประเด็นอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ฟังก่อนเนาะก่อนจะคุย แล้วก็ มาสืบได้จริงๆ ท้าให้มาสืบกัน ไม่ต้องเป็นนักสืบอยู่ตามโซเชียลใดๆมาสืบกับตัวพี่เลยพี่พวกพี่อยู่ในที่สว่างอะค่ะเนี่ยปะเพราะฉะนั้นพี่เปิดเต็มที่พี่ไม่ได้แอบอย่างบางคนไม่รู้เลยว่าเป็นใครแล้วก็มาโพสอะไรก็ได้แล้วหน้าตาเป็นยังไงตัวตนเป็นยังไงก็ไม่รู้อย่างนั้นไม่ใช่พวกพี่นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาช่วยนะพี่ฝากหน่อยนะลูก พี่กล้าเอาเกียรติยศของการทำงานในชีวิตเป็นเดิมพันว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายจนถึงวันนี้ของการทำ Club Friday 9 ปี 10 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีสักครั้งที่เราจะคิดแค่คิดว่าเราจะ make เรื่อง รับรองได้ค่ะไม่มีแน่ๆ
พี่ชอตรงกลางค่ะ
นะเดี๋ยวพี่ไล่ๆไปเนาะเดี๋ยวนะ
พี่ฉอดคะ พี่ฉอดคะกล้องนี้ค่ะ